สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหนูในช่องน้องทับทิมแม่สายอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูก็จะพามาทำโจ๊กนะคะ สูตรเชียงตุงนะคะ ก็ไม่รู้ว่าฝั่งไทยเขาทำเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ก็เราไปชมกันเลยนะคะ ว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะก็จะมีเป็นกระเทียมนะคะ เอามาไปล้างแล้วก็มาตำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีไก่นะคะที่เป็นแบบกระดูกมีปีกมีขานิดๆนะคะ แล้วก็ข้าวนะคะ ก็จะมีแค่สามอย่างนี้นะคะ
อย่างแรกเลยนะคะ เราก็ต้องทอดกระเทียมก่อนนะคะ ทอดกระเทียม ให้มันหอมแล้วเป็นกลายเป็นสีเหลืองก่อนนะคะ ทอดประมาณนี้ก็ได้แล้วนะคะ ให้มันสุกกลายเป็นสีเหลืองแบบนี้ก็ได้แล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทอดไก่ก่อนนะคะ ทอดไก่
นี่นะคะน้ำมันกระเทียมของเรา แล้วก็ไก่เราก็ทอดให้มัน ดูแค่สุกภายนอกแค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเอาไปต้มแล้วมันจะนานมันจะสุกยากนะคะ ก็เลยทอดให้มันสุกนิดนึงให้มันมีกลิ่นไอหอมของทอดนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ ข้าวต้มกันเลยนะคะ
เราก็เทน้ำลงไปก่อนนะคะ ต่อมาก็เอาข้าวใส่ค่ะ อยากกินเยอะแค่ไหนก็ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ หนูก็จะใส่เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าหนูชอบกิน ตอนนี้เราก็จะคนคนคนแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อให้ข้าวเอ่อท่วมเอ่อน้ำท่วมข้าวนะคะ ก็ตอนนี้เราก็จะเอาฝาปิดไว้นะคะ ให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะ รอสักครู่ ตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็เราก็จะมาคนอีกนะคะ เพราะว่ากลัวมันติดหม้อนะคะ ถ้ามันเดือดแล้วเราก็จะคนคนคนไปเรื่อยๆนะคะ หนูก็จะคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ คนคนคนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าน้ำมันแห้งก็เติมน้ำ เอ่อ เติมน้ำเข้าไปเลยนะคะ อย่าให้น้ำมันแห้งนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันหนืดแล้วน้ำมันจะแห้งแล้วเราก็เติมน้ำแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามันหนืดแล้วเราไม่เติมน้ำมันก็จะ จะติดก้นหม้อนะคะ ตอนนี้ก็ข้าวมันเริ่มเละแล้ว เราก็เอาไก่ใส่ลงไปเลยนะคะ ไก่ที่เราทอดเมื่อกี้นะคะ ก็เอาใส่แล้วก็คนคนให้มันเข้าๆกันแล้วนะคะ แล้วก็รอให้ข้าวมันเละกว่าเดิมนะคะ นี่นะคะทุกคนข้าวมันก็ยังเป็นเม็ดอยู่นะคะ ก็ ก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ คนไปต้มไปนะคะ ถ้าน้ำมันแห้งก็ต้องเติมน้ำไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆนะคะ
น้ำมันเริ่มแห้งแล้วนะคะ ทุกคนดู ถ้าน้ำมันแห้งมันจะติดหม้อนะคะ ก็คือเหตุผลที่หนูต้องเติมน้ำบ่อยๆ เพื่อไม่ให้มันแห้ง แล้วก็จะให้เพื่อข้าวมันเละเหมือนโจ๊กนะคะ การทำโจ๊กคืออะไรที่ เอ่อ ต้องใจยาวๆ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ต้องคนบ่อยๆ ถ้าไม่คนแล้วมันจะติดหม้อนะคะ แล้วก็ แล้วก็รอให้มันเดือดอีกนะคะ ตอนนี้มันก็จะเริ่มเป็นโจ๊กแล้วนะคะ ก็ถึงน้ำมันจะแห้งเราก็จะไม่ใส่แล้วนะคะ เพราะข้าวมันเละแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะคนเพื่อไม่ให้มันติดหม้ออย่างเดียวนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ
ตอนนี้เราก็จะมาใส่เกลือนะคะ ปรุงรสนะคะ แล้วก็ชูรสนะคะ ก็ใส่เกลือชูรสก่อนนะคะ แล้วก็ลองชิมดูนะคะ ถ้าเกลือชูรสมันเข้ากันแล้วก็ไม่ต้องปรุงแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาใส่กระเทียมเจียวที่เราทอดไว้เมื่อกี้นะคะ หลังจากที่เราใส่กระเทียมเจียวเข้าไปก็เราก็คนคนคนแล้วก็ปิดไฟได้แล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะก็สุกแล้วหน้าตามันจะประมาณนี้นะคะ ข้าวมันก็เละนิดๆนะคะ ก็จะแบบนี้นะคะ
นี่นะคะทุกคนหนูใส่ข้าวไปแค่นิดนึงเองนะคะ ไม่กี่ช้อนเองนะคะ ก็ได้ออกมาเยอะมากเลยนะคะ คือตอนอยู่เชียงตุงคือเมื่อก่อนชอบทำกินแบบนี้บ่อยนะคะ คือมันเป็นของโปรดของหนูเลยอะจกหนูชอบจกนะคะ ภาษาไทยไทเหนือจะเรียกว่าข้าวเป๊นะคะ ไทยใหญ่เขาเรียกว่าข้าวต้มนะคะ มันก็เหมือนภาษาไทยนะคะข้าวต้ม ก็เราก็ตักออกมาใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงข้างนอกกันอีกนะคะ เพราะว่าข้างในเราใส่เกลือชูรสเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงด้วย อืม อะไรนะเนี่ย เออ อะไรวะ พริกไทยนะคะ พริกไทยพอดีหนูหนูนึกไม่ออกนะคะ ดื่มไม่ไม่ค่อยได้พูดก็เลยจะดื่มแล้วนะคะ พริกไทยภาษาไทยใหญ่เรียกว่าพริกน้อยนะคะ ก็ถ้าเป็นผังพม่าคือมันจะเป็นซีอิ๊วซีอิ๊วดำนะคะ มันเป็นเออเป็นมะขามทำอ่ะ เออเขาก็จะใส่ซีอิ๊วแล้วก็ใส่เออพริกไทยกินนะคะ แต่ทางนี้คือซีอิ๊วต้องไปซื้อที่ตลาดบนนะคะ ก็หนูก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ก็ไม่ใส่แล้วนะคะ ไม่ใส่ก็คือจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ ถ้าใส่ซีอิ๊วดำมันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลนะคะ ถ้าซีอิ๊วดำภาษาไทยใหญ่เขาก็จะเรียกว่าน้ำแจ่งนะคะ น้ำจัง น้ำจัง นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินมากเลยนะคะทุกคน ลองไปทำกินกันดูนะคะ ก็ตามใจชอบนะคะ เราจะใส่เป็นหมูเป็นไก่เป็นเข็ดเป็นอะไรก็ได้นะคะ ใส่เป็นกินแต่ใส่ผักแบบเออวันวันพระเขาไม่กินเนื้อก็ใส่แต่ผักก็อร่อยนะคะ กินแบบอาหารเจนะคะมาค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะ ทำเสร็จแล้วเพิ่งจะได้กินข้าวนะคะ โอ้โห ร้อนๆ ต้องคนให้มันเข้าๆกันก่อนนะคะ ร้อนมากเลยหอมนะคะ ถ้าเป็นไทยใหญ่ทางเชียงตุงเขาก็จะใส่ซีอิ๊วดำแล้วก็หมักแข่นนะคะหมักแข่นคือภาษาไทยใหญ่เรียกว่าหมักแข่นแต่ภาษาไทยเรียกว่าอะไรหนูไม่รู้นะคะ ก็จะใส่เอ่ออะไรนะเออจำไม่ได้แล้ว หิวมากเลยนะคะ มากินด้วยกันค่ะ มันจะเหนียวหนึกๆนะคะ รสชาติอร่อยมาก หอมกระเทียมนะคะ อืมร้อนนะคะ หอมมี่ เธอก็อยากกินเอง บางคนอาจจะไม่ชอบนะคะ แต่หนูชอบมาก ทำใส่หมูทำใส่อะไรก็ชอบมาก คือที่ชอบที่สุดก็คือใส่เขียดนะคะ เขียดที่มันเป็นเหมือนกบผอมๆนะเขาเรียกว่าเขียด ภาษาไทยใหญ่ก็เรียกว่าเขียดเหมือนกันนะคะ ข้าวต้มเองนะคะ มันหอมมาก หอมมากจริงๆ แมวยังร้องเงี้ยวๆอยากกินเลย ใครที่ได้กลิ่นมันคือหิวข้าวเลยนะคะ อือหือ ร้อน มันร้อนมากเลยนะคะ ออกคำนี้สุด แง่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 ห้อน เดี๋ยวเย็นแล้วค่อยเอาให้กินนะคะ แมวก็น่าจะชอบอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าหนูกินตัวนี้เสร็จแล้วหนูค่อยเอาเอาให้แกกินนะคะ เพราะอันนี้มันร้อนมาก อือหือ นี่นะคะ อือหือ คือถ้า คนแบบว่า บ้านที่ไม่ค่อยมีตังค์นะคะ ก็ข้าวสารก็เขาทำเป็นทำเป็นโจ๊กแบบนี้กินก็คือมัน ต้มออกมาได้เยอะมากเลยนะคะ เมื่อกี้หนูก็ใส่ข้าวไปแค่นิดนึงนะคะ คือมันออกมาได้เยอะมาก เขาก็จะทำแบบนี้กินนะคะ ปีกไก่ อร่อยมากเลยนะคะ ถ้าไม่ร้อนนี่จะให้ผบๆๆเลย จะกินแบบเร็วๆเลย แต่อันนี้มันร้อนนะคะ ร้อนมากเลย หิวก็หิวข้าวนะคะ พอดียังไม่ได้กินข้าวเลย ทำอันนี้มันนานมากเลยนะคะ อือหือ ร้อนก็ร้อนนะคะ แต่หิวข้าวมาก อร่อยมากเลยนะคะ กินหมดแล้วนะคะ ก็อร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปกินอีกจานหนึ่งนะคะ มันไม่อิ่มอ่ะ ก็มาแล้วนะคะ อีกจานหนึ่ง แล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ อืม หอมมาก พริกไทยมันจะร้อนนะคะ กินแล้วก็เหงื่อจะออกนะคะ พริกไทยมันจะร้อนนะคะ กินแล้วเหงื่อจะออก อือหือ เออ ลืมไปใส่พริกด้วยนะคะ ใส่พริกก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวไปเอาพริกมาก่อน นี่นะคะ ก็มาแล้วนะคะ พริก โอ้โห พริกทอดนะคะ นี่คือ แบบนี้เลยนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเผ็ดไป ได้แล้วนะคะ ก็คือตอนที่เราทำเราก็จะใส่แค่เกลือชูรสนะคะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็เอ่อผักหรือเนื้ออะไรที่เราอยากใส่นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากกินรสเผ็ดรสอะไรคือมาปรุงเอาข้างนอกเลยนะคะ อยากกินเปรี้ยวๆเผ็ดๆยังไงได้หมดนะคะ อือหือ ตอนนี้ใส่พริกด้วยนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ใส่พริก โอ้สีน่ากินจังเลย อือหือ ตามใจชอบเลยนะคะ ไม่รู้ว่าคนไทยเขาทำแบบนี้กันหรือเปล่านะคะ เป็นสีเหลืองทองไปเลยนะคะ น่าจะเผ็ดแน่ อือหือ อ้าวเผ็ดเนาะ แต่ก็อร่อย อือหือ มันไม่ค่อยร้อนเท่าครั้งแรกแล้วนะคะ ก็เผ็ดก็อร่อยอยู่นะคะ ข้าวมันไม่เป็นเม็ดแล้วนะคะ มันกลายเป็นโจ๊กแล้ว เราก็เลยไม่ต้องเคี้ยวกลืนอย่างเดียวนะคะ อือหือ อร่อยอร่อยนะคะ นี่เป็นขาไก่นะคะ ขาที่มันดำแบบนี้ก็คือหนูใช้เป็นไก่ไก่เมืองนะคะ ไก่เมืองก็เป็นไก่บ้านนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ไก่ไก่ที่เขาเลี้ยงนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หนูหน่อยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย